ครับผมธนวัฒน์โลกรักษานะครับฟอร์สครับเป็นกรรมการบริษัทของผลิตภัณฑ์คอนเซิร์นของเราอะครับวันนี้ก็มีความภูมิใจและก็ยินดีอย่างมากที่เราได้ตัว Beauty Award นะครับก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีมา 5 ปีแล้วครับที่ดูแลลูกค้าของเราอันนี้ฝั่งตัวสีเขียวคอนเซิร์นของเราก็ดูแลเรื่องข้อกระดูกนะครับแล้วก็จะมีอีก ผลิตภัณฑ์อีกที่ทีมงานถืออยู่อะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็คือ ทากันดานะคะเป็นผู้จัดการของบริษัทWBHF นะคะผลิตภัณฑ์คอนเซิร์นซึ่งบริษัทเราเนี่ยนอกจากมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นช่วยน้ำเลี้ยงข้อกระดูกแล้วนะคะเพราะว่าสมัยนี้ทางสังคมผู้สูงอายุคือซึ่งสูงขึ้นในประเทศไทยอะนะคะผลิตภัณฑ์เราค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าอันนี้เสริมทางตัวสีเขียวเนี่ยเสริมน้ำข้อกระดูกนะคะส่วนตัวสีแดงเนี่ยช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ส่วนเด็กที่อยากสูงหรือคนที่ใช้มือถือนานๆนะคะก็จะเป็นตัวสีฟ้ากับตัวสีเหลืองที่ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมที่ไม่มีแบบสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวสามารถทานได้นะคะก็เลยถ้าอยากสูงก็ใช้สีฟ้าได้ส่วน อย่างที่เราทราบกันเรื่องโควิดอะนะคะตัวสีดำเนี่ยคือเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นแล้วก็ ทำให้ไม่ได้รับสารไวรัสเป็นได้ง่ายดายอะนะคะเพราะว่าทางผลิตภัณฑ์น่ะ มาจากส่วนผสมของสปอร์เห็ดหลินจือนะคะ
สวัสดีค่ะ ชนัญญาโลรักษานะคะ ฟิล์มค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้ในรางวัล Top Business Award นะคะ 2020 ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ได้รางวัลนี้นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการในส่วนของธุรกิจที่เริ่มต้นมาจากการศึกษา แล้วก็เรื่อยๆมาจนถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องสุขภาพทั้งอาหารแล้วก็ยาค่ะ
ค่ะภาพรวมของธุรกิจเรานะคะก็คือเราเป็นธุรกิจที่ผลิตอาหารเสริมอะนะคะซึ่งเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เรามีถึง5ตัวนะคะซึ่งตอบโจทย์ทั้งตั้งแต่เด็กอายุ15ถึงผู้ใหญ่ผู้สูงอายุถึงอายุ65เลยค่ะ feedback ตอนนี้นะคะทุกท่านที่ทานแล้วอะค่ะจะกลับมาทานซ้ำ90%เลยค่ะเพราะว่าได้ผลจริงอะค่ะ
ในตัวแบรนด์ส่วนมาก
<coughs> ต้องขออภัยค่ะ
ในตัวแบรนด์วางเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์คะ
ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะก็คือแต่ว่าก็เน้นออนไลน์เป็นหลัก
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ดีๆ ได้ดูแลเสริมสร้างสุขภาพของเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอผ่านช่วงยุคโควิดแล้วเนาะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ อาหารแล้วก็ยาในส่วนที่เราดูแลรับผิดชอบนะคะ ก็ดูแลด้วยคุณภาพและก็ความจริงใจห่วงใยใส่ใจทุกคนจริงๆค่ะ
ขอฝากช่องทางการติดต่อเป็น Line แอดนะครับ @koncern นะครับ แล้วก็เป็น Facebook เป็น KONCERN
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเราด้วยนะครับคอนเซิร์นครับมี 5 ตัวก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีครับมีลูกค้ากลับมาซื้อของเราตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อหรือว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันหรือว่าเราจะเพิ่มความสุขให้กับเด็กๆนะครับก็ยังไงฝากตัวผลิตภัณฑ์คอนเซิร์นนี้ด้วยครับ